บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทยและผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัล 39 สาขาทั่วประเทศ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร ประกาศความยิ่งใหญ่ในงาน Central World Bangkok Countdown 2024 ณ Central World Times Square of Asia หนึ่งเดียวใจกลางเมือง ทุ่มงบกว่า 500 ล้านบาท สร้างปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ชู 7 ไฮไลท์ World Entertainment Countdown อันดับหนึ่งตลอดกาล พร้อมเซอร์ไพรส์ศิลปินระดับโลกที่ทุกคนรอคอย อย่างเจ GOT7 และ แพทริค ยุนฮาวาวี ณัฐวัฒน์ ฟิงเลอร์ Asia Rising Star ที่เติบโตและโด่งดังในระดับท็อปลิสต์บอยแบนด์จีน กับโชว์แรกบนเวทีเคาน์ดาวน์ฟินาเล่ส่งท้ายปี เสริมทัพด้วย 5 Headliner ศิลปินไทยที่ create โชว์พิเศษ เฉพาะที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอบโจทย์ทุก gen รวมศิลปินทั่วประเทศมากกว่า 200 ชีวิต สร้างปรากฏการณ์ความมันฉลองศักราชใหม่ณเคาน์ดาวน์แลนด์มาร์คทั่วประเทศพร้อมกัน
เขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ Bangkok Countdown เนี่ยเราจัดขึ้นมันเป็นที่ปีที่ 24 นะฮะปีนี้เป็นที่ 24 เราจัดมา 23 ปีติดต่อกันนะครับ ไฮไลท์ปีนี้เนี่ยพิเศษสุดก็คือว่าเราจะมีการผนวกเอาศิลปินเนี่ยทั้งไทยนะฮะแล้วก็ระดับโลกนี่เข้ามาก็มียองแจนะครับกับแพทริกนะครับแล้วก็เรามีศิลปินทั้งหมด 65 ศิลปินไทยนะฮะที่จะประกาศศักดาให้ชาวโลกได้เห็นนะครับว่าเล่นกัน non-stop ตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับรวมถึงเราจะมีปีนี้จะมีการผสมผสานระหว่าง ไฮไลท์พลุนะฮะที่เป็นกราฟิกระหว่างพลุ panoramic แล้วก็ wristband นะฮะซึ่งจะทำให้ ผู้ชมที่มาอยู่ในงานเข้าดาวเนี่ยสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเวทีได้นะฮะแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเป็นพลุของการรักโลกนะฮะที่เราจะรณรงค์เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับโลกนะครับ แต่ที่สำคัญคือว่าปีนี้เป็นปีนะฮะที่เราพยายามที่จะทำ Central World เนี่ยให้เป็น Music Festival นะครับรวมถึงเป็น Entertainment Countdown ที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็เราร่วมกับทางการท่องเที่ยวประเทศไทยนะฮะทางกทมนะครับแล้วก็ตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมกันที่จะ เอาภาพศิลปินไทย 65 คนนะครับแล้วก็เรามีศิลปินระดับโลกของเราชื่อแพทริกนะฮะซึ่งเป็นศิลปินชายที่ไปดังที่ประเทศจีนนะฮะรวมถึงยองแจเนี่ยเข้ามาเพื่อจะสร้างผลงานรวมถึงการที่เราจะมี graphic designer คนไทยนะฮะจะทำ graphic designer ตลอดงานเนี่ยเพื่อจะเอาฝีมือ ของคนไทยเนี่ยไปสู่ระดับโลกครับ ใช่ครับใช่งบประมาณทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้จัดเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่เดียวนะเราจัดทั่วประเทศเนี่ย14 แห่งนะทั่วประเทศในเมืองท่องเที่ยวหลักๆทั้งหมดนะครับไม่เป็นเชียงใหม่สมุยพัทยาภูเก็ตนะครับ โคราชขอนแก่นนะฮะหลายๆที่ที่เซ็นทรัลทำเนี่ยเราจัด Thailand Countdown กับ Bangkok Countdown เนี่ย14 แห่งทั่วประเทศไทยครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยคิดว่าจะเป็นที่ที่เราสามารถรองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยต่างประเทศได้ประมาณ 250,000 คนนะครับก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยที่เราสามารถทำได้นะครับเราก็มีการคุยกับทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทั้งกับการกทมในการร่วมมือกันนะฮะในการทำเรื่องความปลอดภัยนะฮะแล้วก็จะมีกล้อง CCTV จาก ISTA เนี่ยกว่า 300 กล้องเนี่ยที่คอยตรวจตา ที่จะ surveillance เนี่ยคอยดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยความปลอดภัยให้กับผู้ชมที่มาในงานนะครับ
ในส่วนของการผลักดันตัว Soft Power เพื่อขานรับตัวนโยบายของรัฐบาลนะคะในเรื่องของ ตัวกิจกรรมต่างๆนะคะในเรื่องของทุนวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินนะคะศิลปินคนไทยนะคะที่ได้รับการสนับสนุนนะคะแล้วก็ในบริเวณของการจัดงานทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการสะท้อนอัตลักษณ์ภาพลักษณ์ความเป็นไทยนะคะที่จะส่งไปสู่สายตาของชาวโลกนะคะในการจัดงานในทุกภูมิภาคทั่วประเทศค่ะ
ครับเราจะมีงาน Pre Countdown ตั้งแต่วันที่ 21 นะครับถึงวันที่ 2 เลยนะครับตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะก็จะมี live music นะครับ celebration ต่างๆเพื่อจะเป็น Pre Countdown ให้ทุกท่านเนี่ยได้มีความสนุก Countdown ก่อนที่จะมาวัน Countdown จริงนะฮะก็มาตั้งแต่ 21 นะฮะถึงวันหลัง Countdown อีก 2 วันก็สามารถมาได้ 1 กับ 2 นะถึงวันที่ 2 เลยนะครับก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตทั้ง happening นะฮะทั้งโชว์ต่างๆนะฮะโดยเฉพาะยิ่งวันที่ 20 25 เนี่ยนะฮะเราจะมีปิกาจู dance show ด้วยนะฮะที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะนี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาดูนะฮะปิกาจู dance show นี่เป็นโชว์โดยตรงที่สั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งหาดูได้ยากมากครับก็อยากจะวันที่ 31 นะฮะเป็นวันที่เราจะมาร่วมฉลองกันนะครับเพื่อ ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะฮะเรามารับความสุขกันนะฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยร่วมกันมาแชร์ความสุขที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ในเรื่องของ Bangkok Countdown แล้วก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะครับ เราไปเป็นเจ้าภาพกันนะฮะในการที่จะมาร่วมกันแชร์ความสุขให้คนทั้งโลกได้เห็นแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ Countdown Bangkok Countdown เนี่ยถ่ายทอดสดที่ช่อง 3 นะฮะแล้วก็ ไปทั่วประเทศทั่วโลกนะครับจากโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย ร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพนะฮะในการส่งความสุขให้คนทั้งโลกครับรวมถึงเรามีศิลปินไทยในการที่จะแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยในการที่จะส่ง เรื่องของความเก่งของคนไทยให้คนทั้งโลกได้เห็นด้วยครับ
ในส่วนของนักท่องเที่ยวนะคะในมุมของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนะคะเป็นร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะแล้วเรามารับความสุขมาส่งความสุขร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในที่เซ็นทรัลเวิลด์นี้นะคะที่กรุงเทพหรืออย่างที่ท่านดร.ได้บอกไปแล้วว่ามีกระจายอยู่ในหัวเมืองต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงกิจกรรมในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะคะได้รับความสุขร่วมกันนะคะแล้วก็ก้าวไปผ่านไปในปี 2567 อย่างมีความสุขร่วมกันนะคะขอบคุณค่ะ